โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง SeangLor Gamer คลิปในวันนี้ก็จะมาแนะนำอัปเดตใหม่ของเกม The Seven Sins หรือว่า เจ็ด บาปกันนะครับผมว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือร้านครับผมบาร์หมวกหมูของเราได้ ทำการฉลองครับผมหนึ่งร้อย day นะครับผมอ่าก็จะเปลี่ยนฉากใหม่หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้หรืออะไรอย่างนี้นะ ต่อไปครับผมอ่ามีเค้กด้วยนะครับผมฉลองครบหนึ่งร้อยปี เสร็จแล้วก็จะเป็นวันเกิดของโกเทอร์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาคุยกับแกให้ของตามที่แกต้องการนะครับผมจะได้หัวใจคูณด้วยนะ ตามนี้เลยนะครับผม เรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องที่สองครับผมเป็นอัศวินตัวละครใหม่ที่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในแพทเกมเกมนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวแรกเลยนะ Infinity ครับผม จอมเวทเมอร์ลินนั่นเองนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้อันนี้คือเขาจะแจก ตั๋วจากกิจกรรมเช็คอินรายวันให้เราด้วยนะครับผมให้เรามาทำการสุ่มเมอร์ลินตรง หน้าสุ่มครับผมเป็นตู้เมอร์ลินนะครับผมการันตีรับเมอร์ลิน เอส เอส อาร์ เมื่อสุ่มครบสิบครั้งนะครับผมและด้านบนก็จะได้คะแนนเมื่อครบคะแนนตามที่กำหนดก็จะรับของรางวัลตามนี้ไปเลยนะครับผมผมได้รับอลิซาเบธเขียวไปแล้วฟรีตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอ่าเมอร์ลินตัวใหม่นี้มี skill น่าสนใจอะไรบ้างนะครับผม โอเค มาที่ skill แรกครับผม skill นี้จะเป็น skill ขจัดเงามืดนะครับผมในขั้นที่หนึ่ง สร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายนะครับผม อันนี้จะเป็นอ่าโจมตีธรรมดาเลยก็คือหนึ่งตัวไม่มีสถานะอะไรนะครับผมเรามาดูที่ขั้นที่สามเลยดีกว่า ขั้นที่สามสร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูอีกหนึ่งรายนะครับผมและทำให้ใช้ได้แต่ skill โจมตีเป็นเวลาสอง turn อ่า skill นี้มีสถานะที่แบบว่าเราไม่สามารถใส่ skill อื่นนอกจาก skill โจมตีที่เป็นรูปดาบได้นะครับผม สามารถใช้ได้แค่ skill โจมตีเท่านั้นนะเป็นการบังคับ แล้วก็ skill ที่สองครับผมคำสาปผูกมัดนะ ในขั้นแรกครับผมสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดและลด rank skill skill นี้เป็น skill ตีหมู่นะครับผมสร้าง damage อาจจะน้อยไปนิดนึงแต่เราได้เอฟเฟกต์ตามมาก็คือลด rank skill ในขั้นแรกนะครับผม ขั้นที่สามครับผม สร้าง damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดและลด rank skill และลดเกรดท่าไม้ตายเท่าจำนวน skill ที่ถูกลด rank ด้วยนะอันนี้ค่อนข้าง ใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับ skill นี้นะครับผม แล้วก็ skill ต่อไปนะฮะ จะเป็น skill ulti อันนี้จะไม่แตกต่างจากเมอร์ลินตัว สีอื่นๆเลยก็จะสร้าง damage ห้าร้อยสี่สิบ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย และทำให้ใช้ skill โจมตีไม่ได้เป็นเวลาสอง turn นะครับผม โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่า passive ของเมอร์ลินเนี่ยมีความสามารถอะไรนะครับผม Passive ของเขาก็คือนักเวทไร้เทียมทานเพิ่มพลังโจมตีของอัศวิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง เอฟเฟกต์ debuff ที่ติดศัตรูทั้งหมดนะฮะ ก็คือเมื่อเรามีเอฟเฟกต์ debuff เนี่ยที่ติดศัตรู อ่าเยอะนะครับผม พลังของ โจมตีของอัศวินเนี่ยก็จะเพิ่มทีละ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง เอฟเฟกต์ debuff debuff นะจ๊ะ อะไรของผมเนี่ย อ่า ตัวนี้ก็เป็นเมอร์ลิน Infinity ธาตุน้ำนะฮะ ตามนี้เลย แล้วก็ตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวนะฮะ เป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในเจ็ดบาป
あなたも私に何かを求めてるのかしら？
หรืออยู่ในเจ็ดบาปผมไม่รู้นะครับผม ชื่อวาเลนตีนะฮะ ก็ เป็น step up เหมือนกับพวกลิเลีย ลิเลียไหนนะที่เพิ่งมา ลิเลียน้ำใช่ไหม หรือลิเลียเขียวไม่รู้นะ น่าจะลิเลียเขียวก็ตามนี้เลยนะ ก็สุ่ม สามสิบ แล้วก็หนึ่งเพชร สามสิบ สามสิบ การันตี เอส เอส อาร์ ใน step ที่ห้า แล้วก็ step ที่หก สามสิบ หนึ่งเพชร แล้วก็การันตี วาเลนตีครับผมใน step ที่สิบครับผม รับของตามนี้เลยด้านบนนะครับ เมื่อคะแนนถึง เราจะมาดูกันดีกว่าว่า passive และ skill ของวาเลนตีนี่มีอะไรยังไงนะครับผม โอเคครับผม ตัวนี้เป็นวาเลนตีธาตุ ธาตุลมนะฮะ อ่า ตามนี้เลยมาดูที่ skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งก็คือ สร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย และลดความสามารถด้านป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผม อันนี้ก็คือโจมตีปุ๊บก็ป้องกันเนี่ยของฝ่ายตรงข้ามลดแล้วนะครับผมหนึ่ง turn นะในขั้นแรก ขั้นที่สามนะครับผมสร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งราย และลดความสามารถด้านป้องกันอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn ในขั้นที่สามเนี่ยจะมี damage ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็เป็นเป้าเดี่ยวนะลด ป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เลยนะครับผมสำหรับท่าแรก ท่าที่สองนะฮะท่าที่สองก็คือสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทั้งหมดนะ อันนี้ก็คือตีหมู่หมัดพุ่งทะยานนะ อันนี้คือเราจะไม่มีสถานะอะไรเลยนะครับผมเป็นขั้นแรกเนี่ยโง่ๆมาขั้นที่สามครับผม สร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดและลดความสามารถด้านโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะ คือลิเลียลิเลียก็เฮียแล้ววาเลนตีเนี่ย มันมีทั้งลดพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะครับสำหรับใน skill แรกแล้วก็ลดแบบหมู่นะ ใน skill ที่สองอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ มาดูท่า ulti กันดีกว่าท่า ulti ของวาเลนตีเนี่ยจะไม่มีท่าประสานกับชาวบ้านเขานะ เป็น ulti โง่ๆเดียวๆเนี่ย ulti ก็คือสร้าง damage หกร้อยสามสิบ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายนะครับผมมีผลแตกร้าวด้วยนะจ๊ะ แตกร้าวคืออะไรสร้าง damage สองเท่าแก่เป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ buff นะฮะ ก็คือเมื่ออ่าเราใช้ ulti เนี้ยใช่ไหมใส่ศัตรูหนึ่งตัวใช่ป่ะมันก็จะมีสถานะแตกร้าวด้วยนะก็คือสร้าง damage สองเท่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามมี debuff บนหัวนะ เอฟเฟกต์ buff ไม่ใช่ เอฟเฟกต์ debuff อ่า ตามนี้เลยนะ เรามาดู passive กันบ้างดีกว่า กลยุทธ์ของอัจฉริยะนะครับผม เมื่อเริ่มต่อสู้ลดอัตราเจาะเกราะของศัตรูทั้งหมด เท่ากับอัตราทนทานของอัศวินใช้งานเมื่อเริ่มต่อสู้เท่านั้นด้วยนะ แปลว่าถ้าอยู่ด้านหลังเป็น support เนี่ย passive นี้จะไม่ทำงานนะ ลดเจาะเกราะของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะ แล้วก็เท่ากับอัตราทนทานของอัศวิน ตามนี้เลยสำหรับ passive ของวาเลนตีเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวใหม่สองตัวที่ทางผู้พัฒนาเขาเอามาให้ทำการได้สุ่มกันนะครับผมกาชาเกลือนะ โอเค ในเรื่องที่สองและสามตัวละครสองตัวก็ผ่านไปแล้วนะครับผมเรามาดูเรื่องที่สี่กันดีกว่า เรื่องที่สี่ก็คือระบบลาดตระเวนนะผมเข้ามาที่ต่อสู้ครับผมอยู่ในภารกิจลาดตระเวนอันนี้นะ ภารกิจลาดตระเวนอันนี้ก็คือเราจะต้องส่งอัศวิน เข้าไปในทีมเป็นระดับ ยู อาร์ เท่านั้นนะ ย้ำว่าเป็น ยู อาร์ เท่านั้น แล้วก็พลังโจมตีต้องเกินที่เขากำหนดจึงจะสามารถส่งไปหาของได้ ของที่หาก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผม จะเป็นแหวนพวกเครื่องประดับอะไรเงี้ย แล้วก็กล่องเปิด วัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตั๋วอันนี้ ตั๋วนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับผม ตั๋วนี้ไว้ใช้ทำอะไร เรามาดูกันดีกว่า ตั๋วนี้มันจะเป็นตั๋วเหมือนกับว่ากวาดล้างนะ อะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมเปิดลองใช้ให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ครับผม มันจะเป็นตั๋วกวาดล้างที่ใช้ไว้ในการกวาดล้าง อืม หมายความว่าเราจะไม่ต้องเล่นให้เสียเวลา เสียเวลาฟาร์ม เรากดกวาดล้างกับของที่เราต้องใช้ได้เลย สมมุติว่า อ่า อย่างผมเนี่ย อยากจะตีบอสสักตัวหนึ่งใช่ไหม อ่ะ บอสถ้ำคริสตัลแล้วกัน มันใช้ได้หมดนะ เราก็กดกวาดล้างนะครับผม แล้วก็รองเท้าที่เราต้องใช้นะครับผม กด max ไปเลย พลังงานที่ผมมีอยู่คือ ห้าสิบ ใช่ไหม มันก็จะใช้กวาดล้างแบบว่าเราไม่ต้องเข้าไปตี ถ้าเราเข้าไปตีเนี่ย เรามีโอกาสที่จะแพ้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักดันแล้วกัน อย่างดันที่ผมสู้ไม่ไหวเนี่ย มันก็คือดันสุดท้ายในระดับ extreme นะ มันค่อนข้างยาก ผมมีชนะมีแพ้สลับกันไป แต่ถ้าเราใช้กวาดล้างเนี่ย คือเราไม่ต้องไปเสี่ยงนะ คือเราได้เลย โอเค เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนๆได้ดู ใช้ไปห้าตัว อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผม พอตกปุ๊บ บอสเกิดทันทีนะ อันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับผม ตั๋วก็ค่อนข้างมีประโยชน์ เราได้ของเลย แล้วก็ชนะเลยนะครับผม อืม ตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผม กิจกรรมที่ห้าครับผม ในต่อสู้เหมือนกันนะ จะมี ต่อสู้เข้ามาครั้งใหม่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเล่น แล้วก็รับผงรับเพชรได้นะ วันละห้าครั้งนะครับผม ก็ไต่ให้ครบ โอเค ต่อไปเรามาดูกิจกรรมที่หกที่เพิ่มเข้ามาดีกว่าครับผม ในอีเวนต์วาเลนตีนะครับผม ก็คือกิจกรรม อ่าใช้วาเลนตีเล่นนะครับผมเมื่อผ่านด่านครบทุกด่านเราจะรับสร้อยตามนี้เลยนะสร้อยรุ้งนะจ๊ะ ย้ำว่าสร้อยรุ้งแต่เราต้องมีวาเลนตีเท่านั้นนะเราถึงจะร่วมกิจกรรมนี้ได้เหมือนกับ ป่าเอสคานอสนั่นเองนะไม่มีมึงก็อด หายืมเพื่อนเอาถ้าเพื่อนมึงมีบุญพอ อะไรประมาณนั้นนะอันนี้หยาบคายใช่ไหมเลยโอเคครับผมต่อไปเรามาดูอัปเดตที่เจ็ดกันดีกว่านะฮะอัปเดตที่เจ็ดก็คือพลังโจมอ่าระดับพลังของทีมนะครับผมตรงนี้ หลายๆคนอาจจะเข้ามาดูเรียบร้อยแล้วแหละ อ่าเมื่อพลังของทีมพวกท่านเนี่ยถึงตามที่กำหนดนะมันจะเปิดให้พวกท่านใช้งานแล้วก็จะมีสถานะ เอฟเฟกต์ต่างๆนะจ๊ะ แบบเราปั้นตัวนี้มาเราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนี้มีประโยชน์แล้วนะก็คือมารวมในพลังของทีมอ่าตามนี้เลย ก็เลือกใช้งาน ต่อไปนะครับผมมาดู กิจกรรมที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่แปดใช่ป่ะ กิจกรรม login นะครับผมเป็น login พรีเมียมของ Amazon นะครับผม โอเคเรามาดูกันก็คือถ้าเรากดอ่า login ผ่านอ่า Amazon นะครับผมไทยไม่มีบัญชีก็ไปสร้างบัญชีให้เรียบร้อยนะ มันจะรับของตามนี้เลยจนถึงวันที่เจ็ดนะครับผมวันแรกเนี่ยได้รับสุ่มเผ่าพันธุ์ เอส อาร์ ถึง เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะแล้วก็กุญแจ ในการลงดันแล้วก็เลือดอสูรนะอัปเกรดแล้วก็เงินทองแล้วก็น้ำยาเสริมพลังแล้วก็เงินทอง เอส อาร์ แล้วก็กุญแจ dungeon กิจกรรมนะ ตามนี้เลยนะครับผมใครสนใจของฟรีๆอย่างนี้ก็ไป login กันได้นะ ต่อไปกิจกรรมที่เก้านะครับผม costume ใหม่ของวาเลนตีนั่นเอง โอเคเราเข้ามาที่ร้านแปลงโฉมเลยนะจะมี costume มาใหม่อยู่สามตัว อ่าสามตัวเลยเรามาดูที่ costume แรกกันเลยดีกว่า costume แรกจะอยู่ในราคาที่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมได้อีกสามสิบเพชรเป็น costume ระดับ ยู อาร์ นะฮะตามนี้เลย ครบเซตเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาท costume ที่สองนะฮะ ก็เป็น costume ระดับ ยู อาร์ อีกเช่นกันนะอันนี้จะดูผมว่าน่ารักดีนะ costume ตัวนี้ ใครสนใจก็มาเปรกันได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทอีกเช่นกันนะฮะ แล้วก็ costume สุดท้ายเป็นระดับ เอส เอส อาร์ อ่าจะเป็นแบบแนวผมสั้นๆนะ อันนี้หกสิบเพชรเท่านั้นใครมีวารันตีแล้วก็มากดเลยนะผมบอกเลยว่าตัวนี้สวย เพชรหาได้ไม่ยาก ไม่ยากก็เหี้ยแล้วยากชิบหายนะใครมีก็มาจัดกันได้ครับผมต่อไปเรามาดู กิจกรรมที่สิบกันดีกว่าครับผม อ่าที่ได้อัปเดตขึ้นมาก็คืออ่าเป็นการติดตามพวกแฟนเพจ Facebook ของทาง เจ็ดบาปนะครับผมก็ใครที่ไม่ติดตามก็มากดติดตามกันได้ YouTube ก็เช่นกันก็จะมีช่องของเจ็ดบาปก็มาดูกันได้นะครับผม ต่อไปครับผมมา กิจกรรมที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง งง นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมบนหัวเลยก็คือเซลล์ขายของนะครับผมอันนี้ก็จะ มาขายของในราคาที่ ถูกและมีเวลาจำกัดนะครับผมอย่างอันนี้เป็นน้ำยาเสริมพลังสิบชิ้นนะครับผมอยู่ในราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทถ้าใครยังขาดแคลนไม่มีกุญแจพงกุญแจฟาร์มก็มาจัดกันได้แต่ผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มอย่าไปจัดกันเลยนะ แต่พวกโง่เท่านั้นที่จัดนะรู้ป่ะ <laughs> ไปเรื่อยนะครับผมโอเคก็สำหรับในวันนี้ที่ดูคร่าวๆก็น่าจะหมด แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ก็ที่น่าสนใจเลยก็จะเป็นพวกกิจกรรมลาดตระเวนกับตู้สุ่มนะฮะอย่างอันเนี้ย
人は人は考えることをやめたらおしまいだぞ。
จะเป็นกิจกรรมรายวันที่เราเช็คอินและได้รับมา ตั๋วหนึ่งใบสุ่มได้สิบเอ็ดครั้งนะครับผมรับจากอลิซาเบธทุกๆวัน วันละหนึ่งใบนะจ๊ะ การันตีรับเมอร์ลินฟ้าแน่นอนนะ อันนี้ก็อย่าลืมมาเช็คอินแล้วก็รับของกันให้ครบด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็มาแนะนำอัปเดตใหม่แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ SeangLor Gamer ด้วยนะครับผม เกมประจำของผมเลยก็จะเป็นเกมเจ็ดบาทก็จะพยายามทำลงมาเรื่อยๆนะครับผมกับเกม Blade and Soul ก็จะพยายามเล่นและลงมาเรื่อยๆใครมีเกมอะไรนำเสนออยากให้ผมเล่นครับผมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมใครเปิดได้การันตีไม่ได้อะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับผมยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ